โอ้มื้อนี้มีปลาเพาะ เห็ดต้มเห็ด หยังน้อสู่กินวะ มันอยู่บ้านหนูวะ ต้อม
ผู้ใดเอิ่นวะ
ต้อมเอ้ย ต้อมเอ้ยอยู่บ่
โอ้ผู้หญิงมานี่มานี่ มีหยัง
ทายสิมีอะไร
มีหยังอยู่ในหม้อน่ะ ฮะ เอาไหมดู หกสองเอียว
ลิ้นละยังคือหู้
บ้าว่าไป
เฮ้ย
ไม่ยังได้หมอนะ ฮะ ฮะคือเป็นสีแดงๆ ฮะคือเห็นหกขึ้นแล้วมานี่
ว้ายไปมา
ใส่ โอ้เอา เจ้าคือได้ปลาเจ้าได้มาใส่นี่ฮะ
ตลาดพูดแล้วเนาะ
ตลาดดิ
เออ
โอ้ปลายังไม่เคยเห็นจังเทื่อนะบ้านเขามีนี่นะ ปลาหยังเฮิรนปลาหยัง
เขาเอื้อนปลาเพาะ
ปลาเพาะ
ตอนแรกก็ว่าปลาสวายแล้วว่าเมียนบ่
เมนบ่
เออ
ก็ข่อยนึกว่า
เขาว่าปลาเพาะเนาะ
คือกันก็เฮ็ดเพาะอยู่บ่
เออคือคือจะซื้อมันนั่นละ
เอาฝากข่อยด้วยไหน
ไม่ ให้เฮ็ดสู้กินนี่นะเฮ็ดอย่างไร
โอ้ยข่อยเฮ็ด
เออ
มันก็คักแล้วเอ้าสันจันสันข่อยเฮ็ดเดียว ข่อยสิเฮ็ด แบบง่ายๆ หมกหม้อ
ไปจัด
ไปตัดเฮา
เลย
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ดสู้กินหมกหม้อแม่นบ่
แม่นแล้ว
เอาแบบไหนเมื่อวานนี่กินหยังว่านนี่ กินหัวไก่เนาะ
หัวไก่
มื้อนี้หมกหม้อมื้อนี้หมกหม้อได้มื้อนี้หมกหม้อ เจ้าฮู้บ่ ขาดหยัง ฮะ
ขาด บักสองเศร้า
นี่เด้อยู่เด้เอ้า นี่บักสองซ่า เอ้า ลองมือลองดู ฟังเสียงดูคือเก่าบ่
เอ้า คือได้นอนอยู่ผู้เดียวนี่เมียไปไส
จากมันไปไส มันใกล้มือแล้วมันนี่เศร้าแปดเศร้าเก้าแล้ว พอใกล้สิ้นเดือนแต่เนี่ยหายหัวตลอด
ไปไหน
หาเลข เออสมัครซื้อแต่เลขแท้กูสิบ่ได้มัดพ้อยเลขใส่หนามันโอ้เนาะนอนย่ำแรงนี่เอ้ามอบหน้าที่ให้เจ้ามื้อนี่
ได้เลย
ตำมื้อนี่
ตาม
อืม
ตามครับ
ใส่เลยเลย
ใส่ไป ใส่ไป
บูเป็นแต่เผ็ดแท้ บัดนี้น้ำปลาสักหน่อยให้มันหอม นั่น
ผักคุณตู่เหรอ
ผักคุณตูผักคุณตูปลาคอใหญ่มาหอดแล้วมันมันใหญ่ได้อ้ายเนาะ
อืม
เบิ่งมันขึ้น ข่อยว่าปลา สวายกับว่าแม่นเขาบอกปลาพ่อบ่
อืมเออ ปลาเพาะเขาว่า
เพราะหยัง
เพราะอะไรก็ไม่รู้
เพราะอะไรก็ไม่รู้ ข่อยนึกว่าเพราะรัก ขาดบ่ได้ ตะไคร้เฮา จุบเข้าไป
เออ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ลงหม้อหม้อลงเตา
ตั้ง
ถ่ายอีก บ่พอครึ่งชั่วโมง เวลาว่างเฮา
ว่าง
แก้ มา ระวังถ่าปลาเฮา นี่ ยำแรงตกแรงก็ต้องกิน เอ้าบุกเจ้า บรรยากาศเนาะ เอาเว้าตามเว้าเถอะไอ้ เมื่อวานคนศูนย์ศูนย์
เป็นอย่าง
กินไก่ตีเจ้าของเลย
ว้าย คุ้มแล้วได้เลี้ยงพร้อมนี่
มันคุ้มแล้วเจ้าเนาะ
เอ้า
สามแสนแปดเนาะข่อยไก่ข่อยก็สิเลี้ยงไงมาเจ้าบอกสายาสามแสนแปดเนี่ย คนละศูนย์เมียข่อยหลาย ตีบ่ได้ตีก็ยันตายที่มันซื้อไปตีนะนะ ซ้ำเมียนะโอ้ยข่อยสั่งสั่งนี่ มันสิหาไก่มาเลี้ยงอีกมันยากได้มันนี่ไก่พันธุ์เท่านั้น โอ้
ป๊าด บักอึ มันดกแท้กำลังออกหน่วย น่ะ อืม อ่าบางนั้นก็มีอันหน่วยก็ออกเพียเบิ่งยอด เต็ม เซลฟี่หน่อยดู เซลฟี่กับบักอึ ว้ายบักอึหลาย หืม พ่อใหญ่หนิงกับต้อมเฮ็ดหยังวะ เฮ้ยคือส่งหอมหอม หือ มีหม้อตั้งเตา หอมแท้ โอ้หิวข้าวได้บ่นี่ หอมก็จังหมกหยังวะ หิวเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพากันนั่งกินเหล้ามันบ่ เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จกู เสร็จ
เอาให้ กินไปกินมาเมาเนี่ยก่อนไม่ได้กินเราก็คักหลายมือนะส่งเมาเนี่ย โอ้
อืม
เอายกยกยก เอาเจ้าขึ้นนิ่งเนี่ยล่ะ ฮะมาเมาดิมาพ่อดิเอาอีกขวดนึงก็ได้นะเนี่ย
เมาแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
โอ้ย มาเอาอีกขวดดิโอ้ใจใหญ่เด้เมาเนี่ยซื้อกินเด้
เมาเลยเนี่ย
ฮะ
หิวเลยเนี่ยเป็นยังไงปลาเฮาสุกเลย
หิวเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้ไม่ยากไม่ยากมันอยู่นี่ล่ะบ่ไปใส่ดอก
เออ
กินแก้มไปก่อนอืม
อืม
แล้วน่ะเจ้ามีหยังมาให้ข่อยเลยข่อยเฮ็ดให้กิน ระดับข่อยน่ะไอ้มันสุดยอดอยู่แล้วอืมมันผ่านศึกมันเออ
เออ
มันจะขัวไก่ขัวแมวขัวหมา เอ้ยเนาะ
ว้ายไปเบิ่งหมอแม่เนี่ยใหม่หมอแล้วมั้งอ่ะนะ
ฮะ ฮะ มันเสียไปใช่ไอ้
หมอเสีย
หมอเสีย
ว้ายว่าสั้น
มันหมาคาบดิ ฮะ ตายตายมันนี่
อุ้ยงัดเบิ่งด้วยมันข้าไปเลยนะ
ฮะ ลูกลูกทับหมอกูดิ ฮะ
โอ้ย
บ่ได้กินแรงซ้ำ
ตายบาดเลย
เอ้า
ไม่ได้กินแล้ว
โอ้ยหมาตัวใดเนาะลักหมอไหม หมาฆ่าหมอดิ สิได้กินบ่เฮาเอาเจ้าคือบ่บอกข่อยหมอเสียน่ะ
แยกแล้วหูแล้วเนาะไฟหูเนาะเมาแล้ว
โอ้ ยหมาเลยรักเนาะไม่เนาะเห็นนะขัวกินคักนะหมาตัวนี้แม่ เป็นไงมันนี่
เมื่อตัวหนีแล้ว
โอ้ย
โอ้ย หิวข้าวก็หิวกินเหล้าไปหิวข้าว
ตายตายตาย หมอเสีย ไป
คักบ่มึงบักต้อม คักบ่พญาหนิงเจ้า อือ โอ้ หอม กินเหล้าหลายลิ้นจางพ่อบักห่านี่ เฮ็ดเค็มตายแท้ อืม ปลาคือแซ่บแท้วะ สมนาสูได้กินซ้ำ กับข้าวแลงเอาไปกินอยู่เฮือนดีกว่า